เพื่อทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวนะคะเป็นสกุชชี่ mini soft loaf bread นะคะ ก็ เป็นสีเข้มนะคะ ก็ไม่ทราบว่า rare หรือยังนะคะ แต่ว่าได้ข่าวว่านิดๆแล้วนะคะ ก็สกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ เราซื้อมาจาก ไอ จี ปอม underscore ปอมสกุชชี่นะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะคะ พี่ก็ขายสกุชชี่ราคาถูกนะ กล้องอาจจะสั่นนะคะ พอดีว่า ถือถ่ายมือเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ คืออยู่หน้าระเบียงนะคะ ก็แบบตั้งขากล้องไม่ได้นะคะ อาจได้ยินเสียงรบกวนนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ รอบๆของเจ้าสกุชชี่นะคะ นี่เลยนะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นความ slow นะคะ นี่นะคะอย่ามันบีบให้ดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ คือแบบอาจจะไม่ค่อยเห็นว่ามัน slow นะคะ แต่จริงมัน slow มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเขียนตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี คำว่า do not eat ด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็อาจจะเห็นแบบ ไม่ค่อยชัดนะคะ คือจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เจ้าชิ้นนี้นะคะ นี่เลยนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นบอลเชนสีทองนะคะ นี่นะคะโฟกัสแล้วเนาะ นี่นะก็แบบชิ้นก็ไม่ได้เล็กมากใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณที่เราคาดไว้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่เลย สวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะส่วนนี้ก็บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ พอดีลืมนะคะ ก็ ไอ จี นะคะ ที่เราลงไปพวกสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็น ไอ จี mookky underscore slime นะคะ ก็อย่าลืมไปฟอนกันเยอะนะคะ ถ้าฟอนเยอะนะคะ มีแจกนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ